ไม่คิดอะไรบอกอนัตตาไปสอนดินึกได้ว่าอนัตตานี่ว่าวิตกหรืออะไรล่ะอ้าวมันก็ดับอีกแหละพอจะวิจารณ์นี่ เอ้าก็มันอนัตตานี่ว่าอ้าวก็ดับอีกแหละเห็นไหมเขาบอกแล้วว่า
อ๋อ
ก็บอกว่าเอาอนัตตาไปสอนตัวเองนะทำไมไม่เชื่อเลย
เอาอนัตตาไปจัดการมันเลย
ก็บอกว่าตัวจบเรียน
ครอบ
เอาฟังให้ดีนะปริยัติตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายคืออนัตตา
ครับ อืม
มันไม่มีอะไรนี่ถ้ายึดถือทั้งหมดนี้เป็นทุกข์ทั้งนั้นที่มันทุกข์เพราะเราไม่ยอมเอาอนัตตาไปบอก ไอ้ตอนมีชีวิตอยู่นะยึดไอ้นู่นยึดไอ้นี่แต่ยึดที่อยู่สิ่งที่ยึดอยู่นะมันอนัตตาแต่ไม่เชื่อขาดสติสัมปชัญญะไง ถ้านึกถึงอนัตตาเมื่อไหร่พวกกูเลิกทันทีเห็นไหมจิตมันก็ว่างทันทีนี่ ฉะนั้นบอกแล้วว่าครูทั้งหลายน่ะคือเอาอนัตตาไปฝากไว้ซะกับตัวเองและลึกอยู่เสมอนี่ถามเวลามีอะไรถามก็ถามอนัตตาอยากรู้อะไรก็ถามอนัตตาคืออนัตตาคือไม่มีอะไรเหลือนั่นเองแต่สิ่งที่มันมีอะไรเหลืออยู่ในจิตมันกอดอัตตาไว้ กอดตัวตนไว้ แล้วดูที่ไอ้ที่กอดไว้มันเที่ยงไหมล่ะเพราะไม่เที่ยงมันก็เป็นอนัตตาอีกเลย ฉะนั้นในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นอัตตามันมีแต่อนัตตา โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นตัวตนโลกนี้มีแต่สิ่งสลายตัวฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นจงนึกถึงว่าเดี๋ยวมันก็สลายเวลาอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็สลายนี่ดูมีสติรู้อย่างนี้แล้วมันก็จะดับเอง แค่นี้เองฝึกตรงนี้แหละให้มันเกิด สติสัมปชัญญะบริบูรณ์สมบูรณ์เกิดจนมันเป็นอัตโนมัตินะถ้าอัตโนมัติเมื่อไหร่เป็นเขาเรียกว่าฌานโลกุตระรู้แล้วปล่อยวางอยู่ฌานอยู่เหนือโลก นี่ฌานโลกุตระเนี่ยไปแบบนี้ไปช่องนี้
มีคำถามอีกไหมครับ
ขออนุญาตถาม
จบอนัตตาแล้ว
ขออนุญาตถามหลวงพ่อค่ะ
จะคอยดูนี่มันจะหนีอนัตตาได้ไหมเอามา
มาเข้ามาครับ
ไม่หนูเป็นอยู่
เอา
พ่อค่ะ ตอนที่นั่งภาวนานะคะหลวงพ่อ จิตมันตกหลุมอะค่ะแล้วมันก็แช่นิ่งแล้วมันก็จะมีความสว่างว่างๆอยู่ไม่มีอาการอะไรเลยไม่ไปไม่มามันจะสว่างว่างๆนิ่งๆของมันอยู่งั้นนะคะอันนี้คืออาการของจิตไหมคะ
แล้วเรารู้สึกตัวไหม
รู้สึกค่ะ
ได้ยินเสียงข้างนอกไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีแต่รู้สึกได้เฉพาะมันสว่างแล้วก็ว่างๆ
เดี๋ ยว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วก็ถามว่าเราได้ยินเสียงภายนอกไหม
ไม่ค่ะ
เรามีความรู้สึกทางกายไหม
ไม่มีค่ะ
จบของเขาเรียกว่าจิตสว่างนั่นคือถึงผู้รู้แล้วถึงตัวเองแล้ว ผู้รู้มันละกายแล้ว ทำอารมณ์นั้นให้ทรงตัวนะ
ค่ะแล้วเวลาหนูนั่งทีไรหนูก็ยังจะได้อารมณ์นั้นอยู่ประมาณ3 ครั้งอะ
ก็ทำอารมณ์นั้นให้ชำนาญเขาเรียกว่าจบสมถะของฌานสี่วิปัสสนาด้านสมถะของอานาปานุสติ นั่นแหละพบผู้รู้มันจะละกายละอารมณ์ทิ้งทั้งหมด เข้าใจนะทำอารมณ์นั้นแหละให้ทรงตัวนั่นแหละสุดท้ายพบอนัตตาแล้วนี่ จิตเหลือผู้รู้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็นั่นแหละอนัตตาไม่มีแล้วมันดับแล้วมันเหลือแต่จิต ก็เวลาทำวิปัสสนาญาณก็ให้เหลือแต่ผู้รู้ผู้รู้รู้อะไร ก็ให้เหลือแต่จิตแบบนั้นแหละ เวลาผู้รู้รู้อะไรก็สลัดทิ้งหมดเข้าใจไหม ก็ให้ตรงกับอารมณ์นั่นแหละนั่นแหละอารมณ์พระอรหันต์ อารมณ์ดับไม่มีโลภโกรธหลง อารมณ์ที่พูดมาเป็นอารมณ์ของฌานสี่แยกกายแยกจิต
ขอถามค่ะ